สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ สวัสดีปีใหม่นะครับปีนี้ปี 2566 นะครับเริ่มต้นในวันที่ 3 มกราคม กับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์การเมืองให้ฟังกันในหัวข้อที่ว่าการเมืองปีกระต่าย เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ผักกาดหอมใช้คำว่าสวัสดีปี 2566 นะครับก็สมแล้วครับกับที่เป็นปีกระต่ายจริงๆนะครับ คืออย่างนี้ ฉลองปีใหม่เนี่ยยังไม่ทันส่างกันเลยครับ ปรากฏว่าปีกลองการเมืองก็เชิดซะแล้วนะครับ คือชัดเจนในความไม่ชัดกับท่าทีของประธานวุฒิสภาอย่างพรเพชรวิชิตชลชัยซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยบางพรรคการเมืองอาจจะมีเสียวเหมือนกันนะครับ อะไรที่ว่าแน่เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะไม่แน่ได้เหมือนกัน อย่างประโยคนึงที่ประธานบอกมาเนี่ยนะครับน่าคิดนะครับประธานบอกว่าอย่างนี้บอกว่าถ้ายิ่งประธานยิ่งไปบอกไม่ได้ว่าคุณจะเลือกอะไรตอนนี้คุณเห็นพรรคไหนดีหรือว่าถ้าคะแนนไม่ถึงแล้วพรรคนี้เขาได้ แล้วคุณจะสนับสนุนหรือไม่ล่ะครับ ถ้าเกิดโดยหลักการก็ต้องพูดอย่างนั้นแหละครับว่าวุฒิสภาเนี่ยมีหน้าที่ที่จะดูว่าประเทศชาติเราเนี่ยจะเดินหน้าไปได้อย่างไรประโยคนี้แหละครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คือฟังผ่านๆเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็แค่กติกาที่สุดแสนจะธรรมดาธรรมดาแค่นั้นเอง พรรคการเมืองไหนได้เสียงข้างมากพรรคการเมืองนั้นก็ได้จัดตั้งรัฐบาลธรรมดาครับ แล้วถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยคะแนนถึงเนี่ยวุฒิสภาจะว่ายังไงล่ะครับ จะสนับสนุนหรือไม่ครับ ว่ากันตามระบอบประชาธิปไตยนะครับปกครองด้วยเสียงข้างมากขั้วการเมืองไหนรวมเสียงได้มากกว่ากันขั้วนั้นต้องได้จัดตั้งรัฐบาล เพียงแต่ว่าการเมืองไทยณเวลานี้เนี่ยวุฒิสมาชิก250คนก็มีสิทธิ์ที่จะโหวต เลือกนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับเอาละในเมื่อพรเพชรวิชิตชลชัยส่งสัญญาณมาแล้วว่าวุฒิสภามีหน้าที่ที่จะดูว่าประเทศชาติจะเดินหน้าไปได้อย่างไร ก็หมายความว่าการโหวตเสียงเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นนะครับวุฒิสภาจะเลือกแคนดิเดตจากขั้วการเมืองที่รวมเสียงได้มากกว่าใช่หรือไม่ ถ้าใช่พรรคเพื่อไทยเนี่ยอย่าเพิ่งนะครับ อย่าเพิ่งชัยโยโห่ร้องไปนะครับเพราะว่าการเลือกนายกรัฐมนตรี จะยังคงใช้บรรทัดฐานจากการเลือกคราวที่แล้ว แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองที่ได้สสลำดับ2หรือ3ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยเหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับอันนี้ไม่ใช่อภินิหารทางกฎหมายแต่ประการใดไม่ใช่เลยแต่มันคือกติกา ตามระบอบประชาธิปไตย แต่ปัญหาที่มักจะเกิดในการเมืองไทยก็คือความชอบกับความไม่ชอบนี่แหละครับไอ้สองคำนี้มันมักจะอยู่เหนือกฎกติกาเสมอๆนั่นแหละครับ ระบอบประชาธิปไตยที่เป็นสากลเนี่ยเป็นการปกครองโดยประชาชนส่วนใหญ่ ก็เลยให้ความสำคัญกับหลักการเสียงข้างมากในการตัดสินข้อขัดแย้งในทุกระดับทุกระดับนะครับ ทีนี้หลักการเสียงข้างมากเนี่ยหมายความว่าอย่างไง ก็หมายความว่าการตัดสินใจใดๆของกลุ่มหรือว่าคณะบุคคลหลังจากที่ได้มีการปรึกษามีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมาพอสมควรแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้ตัดสินเป็นข้อยุติโดยถือเสียงข้างมากเนี่ย เป็นเสียงชี้ขาด แต่ว่าหลักการเสียงข้างมากเนี่ยมันจะต้องดำเนินการควบคู่ไปกับการเคารพในสิทธิ์ของเสียงข้างน้อยด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เขาปฏิบัติกันในโลกสากลเนี่ยแหละครับเพียงแต่บางครั้งมันนำมาใช้ในประเทศไทยไม่ได้ ใช้เมื่อไหร่ ถูกกล่าวหาว่าเป็นเผด็จการขึ้นมาทันที เพราะว่าเราเนี่ยนำเอาหลักการเสียงข้างมากมาใช้ก็จริง แต่เอามาไม่หมดไงครับ บางยุคสมัยเห็นไหมครับหลักการเสียงข้างมากเนี่ยถูกแปลเปลี่ยนไปเป็นเผด็จการรัฐสภาซะอย่างนั้นแหละ หลักเสียงข้างมากเนี่ยนะครับมันจะต้องถูกตรวจสอบและก็ถ่วงดุลโดยเสียงข้างน้อยนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะได้เป็นหลักประกันว่าฝ่ายเสียงข้างมากเนี่ยจะไม่ใช้วิธีการใดๆที่เห็นแก่ผลประโยชน์ของกลุ่มหรือพวกพ้องของตนเอง แต่จะต้องดำเนินการเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและของประชาชนเพื่อสร้างสังคมให้ทุกฝ่ายสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ อย่างสันติสุขนะครับและฝ่ายเสียงข้างน้อย ก็ต้องได้รับความคุ้มครองด้วยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องยอมรับฟัง จากเสียงส่วนใหญ่ไปพร้อมๆกันเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นในสังคม แต่น่าเสียดายครับ น่าเสียดายที่ผ่านมาเนี่ยกติกาเบื้องต้นนี้มันใช้ไม่ได้กับการเมืองไทยนะครับความขัดแย้งทางการเมืองมันก็เลยเกิดสะสมต่อเนื่องกันมานานนับ10 ปีเข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นหลังการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของประชาชนนี่แหละครับ ที่จะต้องทำความเข้าใจหลักการเสียงข้างมากกัน ในการตั้งรัฐบาลเนี่ยเสียงข้างมาก ไม่ได้หมายความว่าพรรคการเมืองที่ได้รับเลือกตั้งแล้วมีสสเข้ามามากเป็นอันดับที่หนึ่งไม่ใช่นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งพูดกันเยอะเหลือเกินไม่ใช่นะครับ ความหมายคือต้องเป็นขั้วการเมืองที่รวมเสียงได้มากกว่า แค่นั้นแหละครับ จริงๆบรรทัดฐานการตั้งรัฐบาลเนี่ยคนที่ สร้างบรรทัดฐานเอาไว้ชัดเจนที่สุดก็น่าจะเป็นคุณชวนหลีกภัย คือพรรคที่ได้สสเป็นลำดับที่หนึ่งมีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์ที่จะตั้งรัฐบาลได้ก่อนแต่ถ้าตั้งไม่ได้ พรรคที่ได้สส ลำดับถัดลงมาถึงจะได้สิทธิ์ในการตั้งรัฐบาลต่อไป การเลือกตั้งในปี 2539 เนี่ยถ้าคุณผู้ฟังที่รักจำได้ ตอนนั้นเกิดปรากฏการณ์ชนะการชนิดหายใจรดต้นคอกันเลยนะครับพรรคความหวังใหม่ได้สสมาทั้งหมด125ที่นั่ง พรรคประชาธิปัตย์ได้สสมาทั้งหมด123ที่นั่งห่างกันแค่2ที่นั่งเท่านั้นแหละครับ ถ้าถามว่าพรรคประชาธิปัตย์ขณะนั้นเนี่ยพยายามจะตั้งรัฐบาลแข่งหรือไม่ แข่งครับเป็นธรรมดาครับ ทันทีที่ผลการเลือกตั้งออกมาพรรคลำดับ1และ2ต่างก็ล็อบบี้พรรคการเมืองอื่นๆเพื่อจะได้รวมเสียงสสให้มากกว่าอีกฝั่งหนึ่ง เป็นการการันตีว่าจะเป็นเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรแน่ๆเบื้องหลังในคราวนั้นเนี่ยมารุตบุญนาคซึ่งต้องขออภัยที่เอ่ยนามนะครับเพราะว่าท่านก็ล่วงลับไปแล้วเนี่ย มารุตเคยเล่าให้ฟังอย่างนี้บอกว่า ในการจัดตั้ง รัฐบาลชวนสองมีปัญหา เพราะว่าเป็นการแข่งขันกันจัดตั้งรัฐบาลกับคุณเสนาะเทียนทองซึ่งเป็นเลขาธิการ ของพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่ง เรียกว่าเป็นการอาศัยไหวพริบทางการเมืองนะครับท่านพลตรีสนั่นเนี่ยสามารถไปชักชวนสมาชิกกลุ่มหนึ่งของพรรคประชากรไทยมาร่วมสนับสนุนด้วย ก็เลยเรียกกันว่ากลุ่มงูเห่านั่นแหละครับ เมื่อมีการปรึกษากันในกลุ่มผู้บริหารพรรคผมก็ทักท้วงไปบอกว่าการจัดตั้งแบบนี้เนี่ยน่าจะไม่เหมาะ เพราะมันไม่ใช่วิถีทางประชาธิปไตยเนื่องจากไปเอาคนของพรรคอื่นมาโดยที่หัวหน้าพรรคเนี่ยเขาไม่ได้รู้เห็นด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียหายและอาจจะเป็นตราบาปของพรรคที่จะถูกกล่าวอ้างไปในทางที่ไม่ดีในภายหน้าก็ได้ พลตรีสนั่นก็มีความรู้สึกเครียดขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วก็ชี้แจงผมว่าถ้าจะจัดตั้งตามวิถีทางประชาธิปไตย 100% เนี่ย จะไม่มีทางได้เป็นรัฐบาลแล้วครับ ท่านเป็นเลขาธิการพรรคจะต้องทำให้พรรคเป็นรัฐบาลให้ได้ครับ นี่แหละครับคำพูดของอาจารย์มารุตบุญนาค ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ท่ามกลางสถานการณ์การแข่งกันจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะเปิดทางให้พรรคที่ได้สสมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลไปก่อนก็จริง แต่ว่าพรรคที่รองลงมาเนี่ยเขาก็คงไม่อยู่เฉยแล้วครับเพื่อที่จะรอเป็นฝ่ายค้านคงไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับเอาเป็นว่ากติกานี้เนี่ยใช้กันในยุโรปแล้วก็อีกหลายๆประเทศ เช่นกรณีการจัดตั้งรัฐบาลเยอรมันหลังการเลือกตั้งปี 2560 นายกรัฐมนตรีอังเกลาเมเคิลซึ่งขณะนั้นเนี่ย ไม่สามารถที่จะเจรจาตั้งรัฐบาลผสมร่วมกับพรรคการเมืองขนาดเล็กอีก2พรรคได้ เพราะอะไร ก็เพราะว่าพรรคสหภาพประชาธิปไตยคริสเตียนของแมเคิลเนี่ย มีสัดส่วนที่นั่งในสภาน้อยกว่าที่เคยทำได้ในการเลือกตั้งครั้งก่อนหน้านั้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับก็เลยมีความพยายามที่จะเทียบเชิญพรรคเสรีประชาธิปไตย กับพรรคประชาธิปไตยสังคมเนี่ยเข้ามาร่วมรัฐบาล แต่ว่าตกลงไม่ได้ตกลงกันไม่ได้ขณะเดียวกันพรรคฝ่ายค้านเดิมก็เดินเกมตั้งรัฐบาลแข่งเช่นเดียวกัน แต่จบได้ครับ จบได้เพราะว่าประธานาธิบดีชไตน์ไมเออร์เนี่ยช่วยเจรจาให้แมเคิลได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งสมัย นี่แหละครับ การเมืองปีกระต่ายเนี่ยมันจะดุเดือดตั้งแต่ต้นปียันนู่นแหละครับวันเลือกตั้งนั่นแหละครับแล้วก็จะทะลุจุดเดือดช่วงจัดตั้งรัฐบาลที่จะตามมาหลังจากวันเลือกตั้ง